สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ คลิปนี้ก็พาชมภูเขาที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ อยู่ข้างหน้านู่นดูบนภูเขาสิคะเพื่อนๆ ดูบนภูเขาสิว่ามีอะไร มันเหมือนกับเจดีย์เนาะเพื่อนๆว่าไหมมันเหมือนเจดีย์อยู่ข้างบนภูเขานั่นน่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือตรงนี้รู้สึกจะอากาศดีอยู่นะ อากาศดีอยู่ก็มีเมฆอยู่ติดกับภูเขานะคะ เพื่อนๆจ๋ามีเมฆเกาะติดอยู่บนภูเขาเด้อพี่น้องจ๋าพาชมพาชม พาชมบรรยากาศสวยงาม สวยงามอลังการคลิปนี้จะขอเป็นคลิปสั้น ๆนะคะ ขอเป็นคลิปสั้น ๆ ยายก็จะลองดูว่าเวลายายทำคลิปสั้นจะมีคนดูไหมหรือว่าคลิปของยายมันไม่ดีพอ ยายก็อยากจะปรับปรุงนะคะ อยากปรับปรุงว่าเพื่อนๆชอบแบบไหน ยายก็นำเสนอเพราะว่าช่องของยายเป็นช่องธรรมชาติเด้อพี่น้องจ๋าช่องธรรมชาติก็พาชม ตอนนี้ก็คือการท่องเที่ยวนะคะ การท่องเที่ยว ระยะนี้นะประเทศไอซ์แลนด์นะนักท่องเที่ยวมาเยอะมากมาเยอะมากค่ะ มาเยอะมากก็จะอยู่ในโซนภาคใต้เนาะอยู่ในโซนภาคใต้ ภาคใต้ก็คือในโซนของตัวเมืองนะคะ ตัวเมืองที่ยายอยู่ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งอยู่ติดภูเขา แล้วเขาก็จะมีอาชีพเลี้ยงปลาแซลมอนนะคะ มีอาชีพเลี้ยงปลาแซลมอน เรืออยู่ทางนู้นยายก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เรืออยู่ฝั่งนู้นยายไม่ได้ถ่ายเรือให้ดู ยายก็ถ่ายเอาแค่ตรงหัวมุมนี้ ดูที่บ้านเขาก็สวยงามเด้อพี่น้องจ๋าบ้านเขาก็สวยงาม การที่เป็นอยู่ของเขาก็แบบว่าก็ทำอาชีพประมงเนาะทำอาชีพประมง ก็มีแกะนะคะ มีแกะอยู่ มีแกะอยู่นะคะแถวนี้ก็มีแกะอยู่ยายก็พาวนชมเมืองเล็กๆนะคะ เมืองเล็กๆ เป็นบรรยากาศที่แบบว่าเจอตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นเลยยายพอได้คลิปลงนะคะ เดี๋ยวยายจะพาชมน้ำนะคะ มีปะการัง ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามยายสุภาไอซ์แลนด์ไทยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายสุภานะคะ ไอซ์แลนด์ไทยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้ได้สมความปรารถนา โอเคค่ะ บ๊ายบาย